สวัสดีครับ ไก่ป่าลูกผสมนะครับ คอกนี้เจ็ดตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดสักกี่ตัวอีกนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่จะรอดเพียงหนึ่งหรือสองตัวนะครับ ที่เหลือจะจะตายหมดครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนี่จะ รอดเยอะนะครับ แต่พอโตโตขึ้น ไม่รู้ว่าจะโดนหนูกินอีกหรือเปล่าครับ มันผมหนูมันเยอะครับ ถ้าวางยาเบื่อไก่ตายเป็นคอกมาแล้วครับ
ไม่มีกล้องใส่กล้องกันแล้ว ไปเลย
แต่ได้สี่โป้งตรงนี้
ตังออกจากบ้าน ใช้ไม่ได้
มากู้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 